ตวงนะคะ ก็ เราก็จะดูจากโจทย์นะคะ โจทย์อันแรกคือสั่งให้เราตวง mineral oil 20 ml ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือเราต้องเลือกขนาดของกระบอกตวงที่เหมาะสมกว่านะคะ ถ้าหากว่าบนโต๊ะตั้งให้เรามี 10 ml 25 ml ใช่ไหมแล้วก็ 50 ml เราควรจะเลือกอันไหนนะคะ เราสามารถเลือกตัวที่เหมาะสมก็คือตัว 20 ml ใช่ไหมคะ 20 ml แต่ถามว่า 50 ml ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะคะ ไม่ผิด แต่ถ้าพูดถึงความเหมาะสมนะคะ 25 ml จะมีความเหมาะสมมากกว่าเนาะนะคะ ส่วนตัว 50 ml เนี่ยได้เนอะเพราะว่าความแม่นยำก็คือที่ 20% ของ ตัวกระบอกตวงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัว 50 ml เนี่ยเราจะตวงได้ความปริมาตรต่ำสุดเท่าไหร่คะ 20% ของ 50 ml นี่ก็คือ 10% นั่นเอง 10 ml นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น 20 ml ก็ตวงได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ ความเหมาะสมคือที่กระบอกตวงที่ 20 ml 25 ml ค่ะ น่าจะเหมาะสมกว่านะคะ อันดับต่อไปนะคะ เมื่อเราเลือกกระบอกตวงได้แล้วนะคะ หยิบกระบอกตวงเลยค่ะเนาะ เราจะเลือกที่ 25 ml นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เหมาะสมนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกดูที่สารที่เราจะต้องใช้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการอ่านฉลากยาเนาะ เราก็ต้องหยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็อ่านฉลากนะคะ การอ่านฉลากต้องอ่านทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ 1 ตอนที่เราหยิบขึ้นมา อันที่ 2 คือตอนที่เราแบ่งสารนะคะ และอันที่ 3 คือตอนที่เรา แบ่งสารเสร็จแล้วกำลังจะวางกลับคืนที่เดิมนะคะเมื่อเราหยิบขึ้นมาค่ะ เราก็จะอ่านนะคะ มันคือ mineral oil นะคะอันนี้ใช่แน่นอนนะคะให้ฉลากให้เขาดู ฉลาก นะคะจากนั้นเราก็จะเปิดฝาค่ะ เปิดฝาเสร็จการวางฝานะคะ เราต้องหงายนะคะ หงายไว้นะคะ เราจะไม่คว่ำลงนะคะ เราจะหงายฝาไว้อย่างนี้นะคะ เราจะไม่คว่ำฝาลงนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันจะเกิดการปนเปื้อนกับพื้นได้นะคะ หรือถ้าเราไม่วางไว้ เราก็จะใช้นิ้วหนีบไว้ ลองโชว์ได้ไหมคะ นิ้วหนีบไว้ นิ้วก้อยกับนิ้วนาง ใช่ ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เทเนาะ แต่ว่าวางเนี่ยจะสะดวกที่สุดนะคะเราก็จะวางไว้ จากนั้นเราจะบิดโชว์ฉลากกันค่ะ เราก็จะบิดนะคะ หมุนให้ฉลากอยู่ในอุ้งมือนะคะ หมุนให้ฉลากกลับมาอยู่ในอุ้งมือนะคะ ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะอะไร เพื่อป้องกันไม่ให้สารมันไหลย้อนกลับมาโดนฉลากเรานะคะจากนั้นเราก็หยิบบีกเกอร์ค่ะ แล้วเราก็จะแบ่งสารนะคะ เราจะเทประมาณ 20 ml นะคะ เราก็แบ่งให้พอเหมาะนะคะ เราก็เทได้เลยค่ะ ข้างบีกเกอร์มันก็จะมีตัวขีดบอกอยู่ใช่ไหมคะเพราะเราก็จะเทเกิน 20 ml มาสักนิดนึงเราจะไม่เทน้อยจนเกินไปนะคะเพราะไม่งั้นเราก็จะต้องเทหลายรอบนะคะ ค่ะ อ่านอีกรอบใช่ไหมคะ ก่อนวางนะคะ นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะจับกระบอกตวงก่อนค่ะดูวิธีการจับกระบอกตวงนะคะ วิธีการจับกระบอกตวงที่ดีคือเราควรจะมีนิ้วรองฐานนะคะถามว่านิ้วรองฐานกี่นิ้วกี่นิ้วก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะคะอาจจะเป็น1นิ้วลองดูค่ะลองฐานแค่1นิ้วได้ไหม นะคะหรือลองฐานสัก3นิ้ว คือมันแล้วแต่ขนาดของกระบอกตวงแล้วก็แล้วแต่คนด้วยนะคะแล้วแต่ความถนัดอันนี้เขาถนัด2นิ้วนะคะอย่างนี้นะและบางครั้งนะคะเราสามารถใช้นิ้วโป้งนะคะไล่ไปที่ตัวขีดเลเบลอย่างเช่นในกรณีนี้เราต้องการ 20 ml นะคะลองดูค่ะ 20 ml เราก็ใช้นิ้วโป้งเราไล่ไปที่ 20 ml แต่การใช้นิ้วโป้งเทคนิคการใช้นิ้วโป้งชี้ไปที่ปริมาตรที่เราต้องการตวง ไม่จำเป็นต้องทำทุกครั้งเราลองนึกถึงกระบอกตวงขนาด 100 ml นะคะถ้าเราต้องการตวง 80 ml มันจะสูงมากคือจะไม่สามารถชี้ขึ้นไปได้นะคะนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเทคนิคการจับกระบอกตวงจะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มเทนะคะ ช่วงแรกเราก็จะเทไม่ต้องสูงมากนะคะ 20 ml เราก็จะเทไปนะคะ การเทเนี่ยอาจจะเทลงตรงกลางเลยหรือว่าเทให้โดนด้านข้างของกระบอกตวงนะคะอันนี้แล้วแต่ได้2เทคนิคนะคะ ในกรณีที่เราเทลงตรงๆเลยเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดฟองอากาศนะคะแต่ในกรณีที่เทโดนข้างกระบอกตวงถ้าสารมีความหนืดมากเราก็ต้องรอจนสารมันไหลลงมาหมดก่อนนะคะไม่งั้นปริมาตรมันจะไม่ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ทีนี้พอมันใกล้ถึงปริมาตรที่เราต้องการนะคะให้ยกขึ้นในระดับสายตานะคะเวลาเราดูอ่านค่าเราจะอ่านค่าในระดับสายตานะคะ ได้ไหมคะยังไม่ได้ใช่ไหมคะ พอใกล้ๆเราจะยกขึ้นระดับสายตานะคะแล้วเราก็ค่อยๆเทหยดลงไปจนกระทั่งได้ระดับที่เราต้องการเนาะ เทคนิคในการอ่านที่ดีนะคะจะต้องอยู่ในระดับ หน้าตรงเนาะแล้วก็สายตาตรงไปยังบริเวณจุดที่เราจะอ่านนะคะมันสูงนี้ไหม ต่ำนิดนึง โอเคนะคะ ทีนี้เวลาอ่านนะคะถ้าเป็นสารละลายใสเราจะดูที่ lower meniscus นะคะอันนี้ lower meniscus คือด้านล่างนะคะ ทีนี้เวลาอ่านนะคะถ้าเป็นสารละลายใสเราจะดูที่ lower meniscus นะคะอันนี้ Lower meniscus คือด้านล่างนะคะนี้เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องเวลาเราอ่านเนี่ยค่ะนะคะอย่างที่บอกนะคะ เราจะต้องอ่านให้ตัวตรงหน้าตรงนะคะ แล้วก็สายตาเราเนี่ยระดับเดียวกับปริมาตรที่เราจะอ่านนะคะ และอันนี้เป็นสารละลายใสเราจะอ่านที่ lower meniscus นะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้โจทย์ข้อต่อไปนะคะ ให้ตวงสารละลายสีเจือจาง 15 ml ในที่นี้อาจารย์ขอปรับเป็น 8 ml แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ นะคะ ถ้า 8 ml นะคะ ตัว cylinder ที่เราเลือกใช้ควรจะเป็น 10 หรือ 25 ml ค่ะ คิดว่านิสิตน่าจะตอบได้เนาะ เราก็ควรจะเลือกใช้ที่ใกล้ที่สุดก็คือ 10 ml ใช่ไหมคะ ค่ะเราก็มา step เดิมเนาะ อันดับแรกเราก็พอเราเลือกกระบอกตวงได้แล้ว เราก็จะต้องดูที่ว่า เลือกสารเคมีใช่ไหมคะเราก็จะดูสารละลายสีนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ สารละลายสีเจือจางนะคะหยิบขึ้นมานะคะ อ่านครั้งที่1ใช่ไหมคะ ครั้งที่2ที่เราจะอ่านก็คือ ก่อนเทใช่ไหมคะเปิดฝาเหมือนเดิมนะคะ เปิดฝาแล้วไงคะ วางฝาหงายไว้ หมุนฉลากอยู่ในอุ้งมือนะคะอ่านฉลากก่อนค่ะ อีกรอบนึงนะคะ ก่อนจะหมุนสารละลายสีเนาะหมุนอยู่ในอุ้งมือค่ะ เทค่ะ แบ่งออกมานะคะ จะดีที่สุดเวลาที่เราทำการทดลองนะคะ เราจะไปแบ่งสารออกมานะคะ เราจะตวง 8 ml นะคะ อันนี้เทออกมาเท่าไหร่คะ เทออกมาสักเกือบ 20 ml นะคะอย่างเงี้ยเราก็คือเราจะเทออกมาเยอะเกินไปเนาะ เวลาเราแบ่งสารเคมีเราดูด้วยว่าเราใช้ประมาณเท่าไหร่ อ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ
สารละลายสี
ค่ะ แล้วเราก็วางนะคะ อันนี้เพื่อป้องกันเราหยิบสารเคมีผิดพลาดเนาะจากนั้นเราเลือกกระบอกตวงแล้วจับกระบอกตวงด้วยท่าที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ แล้วก็เทสารละลายนะคะ แรกๆเรายังไม่จำเป็นต้องยกระดับสายตานะคะ เอาตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ พอใกล้ๆแล้วเราค่อยยกขึ้นอ่านในระดับสายตานะคะ การเทลงข้างๆมีข้อดีคือมันจะไม่เป็นฟองนะคะ แต่ถ้าเราเทลงตรงกลางก็จะเกิดฟองได้ง่าย เพราะฉะนั้นการเทลงข้างๆก็เหมาะกับสารที่เกิดฟองได้ง่ายนะคะ ส่วนการเทลงตรงกลางเหมาะกับสารที่มีความหนืดเยอะนะคะ เราจะได้ไม่ต้องรอ นะคะ ทีนี้ได้แล้วก็อ่านค่าค่ะทีหนึ่งนะคะ เวลาอ่านค่านะคะเหมือนเดิมนะคะ สายตาระดับเดียวกันนะคะ หน้าตรงตัวตรงนะคะ แล้วตอนนี้ที่อ่านนะคะ เวลาอ่านนะคะ เราจะไม่อาจารย์ให้ดูท่าที่ไม่สวยงามนะคะ วางไว้กับพื้นโต๊ะ เอากระบอกตวงวางไว้กับพื้นโต๊ะ เอากระบอกตวงวางไว้กับพื้นโต๊ะ แล้วก็ ย่อตัวลงไปอ่านแบบนี้ อย่างนี้ไม่เอานะคะเนาะ อย่างนี้เป็นท่าที่ไม่สวยงาม แต่ว่าอาจารย์ได้ยินมาว่าที่คณะวิทยาศาสตร์สอนแบบนี้ เพราะว่าถือว่าบนโต๊ะเนี่ยมั่นคงกว่าใช่ไหมคะถ้าเป็นเทคนิคอันนั้นก็แล้วแต่เนาะ แต่ของเราเน้นความสวยงามด้วยนะคะ เรามาที่นี่อาจารย์ขอให้ใช้เทคนิคนี้นะคะ เทคนิคที่ไม่ถูกต้องในการอ่านอีกนะคะ อย่างเช่นยกขึ้น ยกกระบอกตวงขึ้นค่ะ ยกขึ้นสูงนะคะ แล้วเราต้องแหงนหน้าอ่านนะคะ อย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่เอานะคะ อันนี้ก็จะทำให้อ่านปริมาตรผิดพลาด หรือในทำนองเดียวกัน ลงต่ำแล้วก็ก้มหน้ามองนะคะ อันนี้ปริมาตรเราจะไม่เท่ากันทุกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะให้อยู่ในระดับสายตานะคะ ระดับสายตาแบบนี้เนาะ ค่ะ อีกคำถามหนึ่งที่อาจจะมีคนถามคือว่าหนูปรับปริมาตรด้วย หลอดหยดได้ไหมนะคะ ใช้หลอดหยดได้ไหมนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ผิดแต่ว่าในที่นี้อาจารย์ไม่อยากให้ใช้หลอดหยดนะคะ เพราะว่าเราควรที่จะสามารถตวงได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลาใช้หลอดหยดเพิ่มเติมนะคะ และเป็นเทคนิคที่ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในเวลาสอบหรือในเวลาทำแลบนะคะ ในที่อยู่ในคณะเภสัชเราขอว่าไม่ให้ใช้หลอดหยดนะคะ